อย่าจับสีตัวเองนะ อย่าหาว่าสิทธิ์พี่ไม่เตือนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
มาเลยจ้า
โว้ยเป่าเย็น
ซุป
เป่าเย้งซุป
ซุป
เอ่อยายแปร ยายแปรแพ้ได้จับก่อนจ้ะ
สีอะไรเอ่ย
สีขาวจ้า
อ้าต่ำต่ำ
โอ้
ยายเลี่ยนจ้ะ
รอด
โอเคสีขาวรอดจ้ะ
เอ้ยรอดแล้ว
ยายแปร รอดอีกแล้วจ้าโอ้คือมีแต่ผู้เก่งๆค่ะ ยายเลี่ยนจ้ะ สีอะไรโอ้
ปัง
รอดจ้ะรอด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 
เอา
เฮ้ยฮ่า
ยายแปรจ้ะ รอดจ้า
ว้า
ยายเลี่ยนรอดหรือเปล่า
ว
รอดจ้ายายแปร
อื
รอดหรือเปล่า
มค่ะ
ยังรอดจ้ายาย้
โอ
รอดจ้ายายแปร
โอ้ ย
รอดจ้ายายเลี่ยน รอดจ้า
เอา
ยายแปร
เฮ้ย
รอดจ้าโอ้
โอ้
ยายเลี่ยน
เฮ้ย
รอดอีกแล้ว
ว้ายดีจังเลย
ยายแปร รอด
ว้าย
รอด
ว้าย
โดนไปแล้วหนึ่งดอกจ้ายายเลี่ยนจ้า
สาวว่าบลอด เอ
โดน
อ
ยายแปร
โดนกับว่าโดนน้ำกันเนาะเรียน
เจออีกแล้ว อืม
ไป
ไม่รอดยายเลี่ยน
เออ ฮ่าบ
โอ้
ยายแปร
ลอด
รอดจ้ายายเลี่ยน ไม่รอดยายแปร
ฮ่า
รอดจ้า
ว้าย
รอดจ้ายายแปร
เฮ้
รอดจ้ายายเลี่ยน ไม่รอดยายแปร
ฮ่า
เจอถึงถึงละตะลึงตึง
รอดจ้า
เออ
อุ้ย
รอดจ้ายายแปร
ขนลุกว่ะ มา
รอดยายเลี่ยน รอดยายแปร
เฮ้ย
ไม่รอดจ้ะยายเลี่ยน
อืม
ไม่รอดจ้ะยายแปร
ฮ่า
รอดจ้ะยายเลี่ยน รอดจ้ะยายแปร รอดจ้ะยายเลี่ยน รอดจ้ะยายแปร รอดจ้ะยายเลี่ยน
โอ
ฮ่า
รอด้ยายแปร รอดจ้ะยายเลี่ยน รอดยายแปร ไม่รอดยายเลี่ยน รอดยายแปร
ปาดต้องเรียน
รอดยายเลี่ยน
ฮ่า
ไม่รอดยายเลี่ยนเหลือสองดอกนะ
ค่ะ
ยายแปรค่ะ รอดจ้ะยายเลี่ยน รอดยายแปร ไม่รอดยายเลี่ยน
เออ
รอดยายแปร รอดยายเลี่ยน รอดยายแปร รอดยายเลี่ยน รอดยายแปร ไม่รอด
ฮะ
ยายเลี่ยน รอดยายแปร ไม่รอด ยายเลี่ยน รอดยายแปร รอดยายเลี่ยน รอดยายแปร รอดยายเลี่ยน รอดยายแปร
อ่ะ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 
รอดยาย แปรยายเลี่ยนต่อ ยายเลี่ยนไม่รอด
อ่ะ
ยังเหลืออยู่นะ
ค่ะเดี๋ยวหนึ่งชีวิต
ยายแปรโอเค
เหลือคนละหนึ่ง
รอบนี้ยายเลี่ยนจับขึ้นมาหนึ่งดอกโอ้ยรอด
เอ้
ยายแปรจับขึ้นมาหนึ่งดอกเลือกดอกที่สำคัญที่สุด
ย
รอด
โอ้
ยายเลี่ยนโอกาสสุดท้ายว้ารอดรอดรอด
ย อ้า
ยายแปรโอกาสสุดท้าย ยายแปรรอดยายเลี่ยนเอาดีๆนะมันเหลือสองลูกยายเลี่ยนรอดยายเลี่ยนรอด
เอ้ ย โอ้ย จ้า
โอ้โหจนว่าลูกสุดท้าย
โอ้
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 จับมั่งเลยนะคะ
โอ้รอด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 
ไปลุ้นรางวัลกันไปเปิดคือแน่นอนแต่ไปเอาเปิดตามามันคือคำมันนี่
มืดแล้วว่าหันจะแกล้ง
เออไป
มาค่ะ
เอาเล่นเอาให้ได้
โอ
ยายเลี่ยนให้ได้นะ
้ย หมานหมานเด้อ
ตำตำละตะลำตำตำตำมันมันมันมาไม่มามาไม่มาทั้งวันแล้วนะมาเลื่อนมา
หมานมันมานมันมานมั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 นมามันมามันมามันมา มันมันมือนี้เบิดมือเด้ลูกแม่บ่รอดเด้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย้ยี่สิบบาทค่ะไม่
ยี่สิบอีกแล ว โอ้ ยแต่ว่า
ฐาน
ก็มี
เอาคือจะว่า
ยายแปร
อีก
จังสัน
มาค่ะมีโอกาส
ครั้งหนึ่งอยู่
เจ้าของมีสองรอบพูด
จ้ามีโอกาสอยู่
ไปมัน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 มาอะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่อย่าลงห้าสิบอะไรก็ได้แต่อย่าลงห้าสิบ
มัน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  ห้าสิบอีหลี
ปานเอิญเนาะปานเอิญหา
ห้าสิบอีหลี เอ้ยหูเนาะจ้า
ยายเลียน มีโอกาสครั้งหนึ่งนะคะ
จ้าโอ้ยหมานในเด้อมื้อเนี่ย
อ่ะ แบบที่ไม่เคยหมุนมาก่อนหมุนยังไง
หมุนจังไหนอะหมุนจังไห้นใดใด
อะไรก็ได อะไรก็ได้ขอให้เป็นแบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันห้าร้อยก็มาห้าห้าห้า
บ่ใดใดใด มัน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  บ่ได้